ข้อสอง รถยนต์แล่นด้วยความเร็วคงที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ไฮไลท์ไว้ว่าความเร็วคงที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราแปลงเป็นเมตรต่อวินาที ตัวนี้เราให้เป็น วี ศูนย์ ก็แล้วกัน เท่ากับ เก้าสิบ คูณ ห้า ส่วน สิบแปด มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที เริ่มเข้าโค้งที่ตำแหน่ง A นะครับ ตำแหน่ง A ตรงนี้ จุด B ซึ่งอยู่ห่างจากจุด A ตัวนี้ เขาบอกว่าจุด B ซึ่งอยู่ห่างจากจุด A เป็นระยะทาง สี่สิบ เมตร เป็นจุดที่ถนนมีรัศมีความโค้งน้อยสุด อ่ะ ตัวนี้ โดยมีรัศมีอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร รัศมีความโค้ง แสดงว่ามันพูดถึงเรื่องของแกน n กับแกน t แล้ว เราก็ตั้งตัวนี้ก่อน อ่ะ ตัวนี้ อันนี้คือรัศมีความโค้ง อยู่ที่ ห้าสิบ เมตร นะครับ ถ้ารถยนต์จะเข้าโค้งอย่างปลอดภัย ต้องมีความเร่งรวมไม่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ จี ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ คือความเร่งรวมต้องไม่เกินนี้ พูดถึงเรื่องความเร่งรวม ตัวนี้ ก็เป็นความเร่ง เป็นความเร่งของจุด B ใน เป็นขนาดใช่ไหม เป็นขนาดของความเร่งของจุด B ตัวนี้จะหาได้จาก ก็ต้องมีความเร่งสองตัว ความเร่งของจุด B ในแนวแกน n ยกกำลังสองบวกกับความเร่งของจุด B ในแนวแกน t ยกกำลังสอง แล้วก็เขาก็ให้ข้อมูลต่อว่า ถ้าจะเข้าโค้งอย่างปลอดภัยต้องมีความเร่งรวมไม่เกินนี้ แล้วก็รถยนต์เนี่ยมันสามารถเบรกได้ในอัตราหน่วงสูงสุดไม่เกิน ศูนย์จุดหก จี อ่ะ พูดถึงตัวนี้ พูดถึงตัวนี้ ตัวนี้คือความเร่งที่มันส่งผลกับความเร็ว มันคือความเร่งในแนวแกนสัมผัส ตัวนี้คือ เอ ที อ่ะ เอ ที max ได้สุดคือ ศูนย์จุดหก จี เขาถามว่าจงหารถยนต์ว่าจะต้องเบรกอย่างช้าสุดเป็นระยะห่างจากจุด A เท่าไหร่ จึงจะทำให้เข้าโค้งได้อย่างปลอดภัย อ่ะ แปลว่ารถยนต์เนี่ยมันจะต้องมีการเคลื่อนที่มาก่อนใช่ไหม เคลื่อนที่มาก่อนพักหนึ่ง แล้วมันถึงจะเบรก เพราะว่าโจทย์บอกว่าจะต้องเบรกอย่างช้าสุดที่ระยะห่างจากจุด A เท่าไหร่ แสดงว่ารถยนต์เนี่ยจะเคลื่อนที่ตามวิถีโค้งมา เคลื่อนที่ตามวิถีโค้งมาเรื่อยๆ จาก A มาหาจุด B นี่คือวิถีโค้ง แล้วก็อาจจะมาถึงณตำแหน่งนี้ก่อน รถยนต์มาถึงณตำแหน่ง C ให้ตรงนี้เป็น C ก็แล้วกัน อ่ะ ถึงที่ตำแหน่ง C แล้วมันก็ถึงจะมีการเบรกนะครับ โจทย์เนี่ย เขาถามส่วนนี้ เขาถามว่าระยะทางจาก A มา C เนี่ย เป็นระยะทางเท่าไหร่ อ่ะ ตัวนี้ครับ โจทย์ถามตัวโค้งนี้ อันนี้คือ ระยะ S จาก A ไปถึง C นะครับ เขาถามถึงระยะตรงนี้ เรามากรอกข้อมูลลงในรูปภาพก่อน เขาบอกว่า รถมาแล่นด้วย รถแล่นมาด้วยความเร็วคงที่เท่านี้ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที หมายความว่า ณ ตรง วี เอ รถก็มีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที แม้จะ แม้จะโค้งมาแล้วนะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีอยู่ เป็นความเร็วในแนวแกนสัมผัส ตัวนี้ อันนี้คือ วี เอ เท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที แล้วก็ ขับมาเรื่อยๆ จนถึงจุด C จุด C เนี่ย ความเร็วก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีอยู่ อันนี้ วี ซี เท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที พอมาถึงจุดนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไป ความเร็วของจุด C จะต้องลดลงเรื่อยๆ เพราะมันจะต้องมีการเหยียบเบรกเกิดขึ้น เราตั้งแกนก่อน เดี๋ยวเราตั้งแกนก่อน นะครับ ไอ้นี้ ใช้เป็นเส้นสี สีเขียวก็แล้วกัน เพราะด้วยความที่มันพูดถึงความโค้ง แสดงว่ามันก็จะต้องมี แกนเข้าสู่ศูนย์กลาง ตัวนี้เป็นแกน N แล้วก็ แกนในแนวสัมผัสกับการเคลื่อนที่ ตัวนี้คือแกน C ตัวอ่ะโทษที ตัวนี้เป็นแกน T อ่า แกน T แล้วก็ที่จุด B ก็เช่นเดียวกัน ที่จุด B ก็จะมี แนวแกน T แล้วก็มีแนวแกน N ณจุด ณจุด C เนี่ย มีการเหยียบเบรกเกิดขึ้น นะครับ การเหยียบเบรกตัวนี้ เราให้เหยียบเบรกไปเลย เหยียบเบรกในแนว ในแนวสัมผัสเนี่ย หรือว่าความเร่งในแนวแกน T ตัวนี้ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก จี เดี๋ยวเราให้เหยียบเบรกแม็กเท่านี้ตลอดเลย นะครับตัวนี้ได้แล้ว แสดงว่าที่จุด B เนี่ย มันก็จะต้อง มีความเร่งในแนวแกนสัมผัสตัวนี้ ความเร่งในแนวแกน t ก็ยังมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก g อยู่ ตัวนี้ ศูนย์จุดหก g เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นะครับ ดังนั้นจุด B ก็จะเหลือความเร็วอยู่อีก ก็เป็นความเร็วไปด้านหน้าตรงนี้ อันนี้เป็น V ที่จุด B นะครับ เราห้อยไปสักหน่อยว่ามันคือแกน t ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นแกนสัมผัสในแนวแกนสัมผัส เนาะเพราะว่า ความเร็วมันมีทิศโค้งโค้งตามความโค้งไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นความเร็วในแนวแกนสัมผัส ในเมื่อ เขาให้ข้อมูลมาตามนี้แสดงว่าที่จุด B นอกจากมันจะมีค่าความเร่งตัวนี้แล้ว มันยังมีค่าความเร่งในแนวแกน n ด้วย จุด C ก็มีนะครับ ตัวนี้มีความเร่งในแนวแกน n อันนี้คือ ความเร่งของจุด C ในแนวแกน n แล้วก็ ที่จุด B ก็เป็น ความเร่งของจุด B ในแนวแกน n สองตัวนี้ความเร่งไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือรัศมีความโค้งไม่เท่ากันแล้วก็สองความเร็วไม่เท่ากันอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆแต่ความเร่งในแนวแกน t เนี่ย คงที่เท่าเดิมตลอดให้ว่าเราเหยียบเบรกแม็กซ์สุดเท่านี้เลย เดี๋ยวเราลอง ดูนะครับว่า เราจะทำอะไรได้บ้างคือ การที่เราจะหาค่าระยะ S จาก A ไป C ได้เนี่ย เราจะต้อง อ่ะเราจะต้องรู้ตัวนี้ก่อน S จาก C ไป B ถ้าเรารู้ระยะทางตรงนี้ได้เราเอามาหักล้างกับสี่สิบเมตรเราจะได้ S จาก A ไป C ครับ อ่ะดังนั้น เราจะต้องมาหาระยะตรงนี้ก่อนตัวนี้ อันนี้คือ S จาก C ไป B นะครับแล้วเราค่อยเอามาลบกับสี่สิบเมตร ดังนั้นเราก็เขียนไว้สักหน่อยว่า หา อ่านี่คือสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับหา S จาก A ไป C ตัวนี้เราจะหาได้จาก S จาก A ไป C มีค่าเท่ากับสี่สิบเมตรลบกับ S จาก C ไป B แล้ว S จาก C ไป B เราหาได้ยังไง เรามีข้อมูลเรื่องของความเร่ง เรามีความเร็วต้นมีความเร็วปลาย ไม่มีเวลามาให้ นะครับเราจะหาระยะทางได้เราใช้สูตรนี้ จาก ความเร็วปลายก็คือ วี บี ในแนวแกน t กำลังสองเท่ากับความเร็วต้น ความเร็วต้นที่นี้มองว่าให้จุด C เป็นความเร็วเริ่มต้น หาตัวนี้ วี ซี ในแนวแกน t ยกกำลังสองบวก สอง ความเร่งในแนวแกน t คูณกับ s จาก C ไป B ตอนนี้เรามีข้อมูลเรื่องของความเร็วต้น เรามีความเร่งในแนวแกน t แล้ว แต่เรายังไม่มี ความเร็วของจุด B ในแนวแกน t ความเร็วของจุด B ในแนวแกน t เราก็ต้องไปหามาก่อน หา วี บี ในแนวแกน t วี บี ในแนวแกน t เนื่องจากว่ามันเป็น ความอ่ามันเป็นแกน n-t เราจะใช้ตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้เราจะหา v ได้จากตัวนี้ครับ หาค่า v ก็เป็น an เท่ากับ v กำลังสองส่วนโล ตัวนี้ ก็จะหาได้จาก a ของจุด B ในแนวแกน n เท่ากับ วี บี ในแนวแกน t ยกกำลังสองส่วนโล อย่าลืมนะครับว่าข้างบนนี้ต้องเป็นความเร็วในแนวแกน t เท่านั้น อย่างที่บอกไป ที่เขาไม่ที่เขาไม่ห้อยสัญลักษณ์ว่าเป็นแกน t มาให้ เพราะว่าแกน t มันแกน n อ่ะ วี เอ็น มันไม่มีอยู่แล้ว ความเร็วในแนวแกน n ไม่มีนะครับ ตัวนี้ โจทย์ก็เลยให้แค่ว่า v โดดๆมา เราก็ต้องรู้ว่ามันคือ v ตัวนี้ v ในแนวสัมผัส เออ ถ้าเป็นสมการนี้เราก็ ค่าโลนี้เรารู้ใช่ไหม มันเป็นโลของค่า b โลของจุด B คือ ห้าสิบ แต่เราไม่รู้สองตัวนี้ อ่า เราไม่รู้เราก็หาค่า วี บี ไม่ได้ แต่ว่าโจทย์ให้ข้อมูลมา โจทย์ให้มาว่า ความขนาดความเร่งของ B เนี่ย เท่ากับเท่านี้เนาะ จาก ความเร่งของจุด B เท่ากับ square root ความเร่งของจุด B ในแนวแกน n ยกกำลังสองบวกกับ ความเร่งของจุด B ในแนวแกน t ยกกำลังสอง แล้วก็ square root ตัวนี้ความเร่งของจุด B โจทย์บอกมาแล้วว่า ความเร่งรวมไม่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ g เราก็ใส่ไปเลยว่าตรงนี้คือค่า หนึ่งจุดศูนย์ g อันนี้คือความเร่งรวมแล้ว ความเร่งของ B คือความเร่งรวม หนึ่งจุดศูนย์ g เท่ากับ square root ทีนี้เราจะสามารถแก้ สมการหาค่าความเร่งของจุด B ในแนวแกน n ได้แล้ว บวกกับความเร่งของจุด B ในแนวแกน t เท่าเดิมแล้วตัวนี้ นะครับ คือ ศูนย์จุดหก g เราก็ครอบวงเล็บไว้ว่า ศูนย์จุดหก g g ตัวนี้คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะ เป็นความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลก เรากดเครื่องคิดเลขแก้สมการออกมา เราจะได้ความเร่งของจุด B ในแนวแกน n มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุด แปดสี่แปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ดังนั้น ดังนั้น เจ็ดจุดแปดสี่แปด จะเท่ากับ วี บี ในแนวแกน t ยกกำลังสองส่วนด้วยโลคือ ห้าสิบ กดเครื่องคิดเลขแก้สมการมา จะได้ วี บี ในแนวแกน t ยกกำลังสองอ่ะ ไม่ยกไม่ยกกำลังสองสิ อ่ะตัวนี้เท่ากับ สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง หรือถ้าใครจะย้ายข้าง ห้าสิบ ขึ้นไปคูณก็ได้นะ แล้วก็เอา วี บี ในแนวแกน t กำลังสองตัวนี้ มาแทนค่าในนี้เลยก็ได้อ่ะแต่ว่าอันนี้พี่กลัวผิดพลาดก็เลยกดเครื่องคิดเลขแก้ตัวแปรแบบนี้มาเลย แล้วก็ค่อยเอา สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง มายัดใส่ในนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ยกกำลังสอง เท่ากับ ตัวนี้ความเร็วเริ่มต้นคือ ยี่สิบห้า กำลังสอง บวก สอง ความเร่งตัวนี้นะครับ ห้ามพลาดนะ ความเร่งตัวนี้ เราจะต้องใส่ด้วยค่าลบ เพราะทำไม ทิศทางมันตรงกันข้ามกับทิศทางของความเร็วต้น ต้องใส่ลบ ตรงนี้ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดหก จี เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นการเบรกใช่ไหม เป็นความหน่วง ตรงนี้ S จาก C ไป B เรากดเครื่องคิดเลขแก้สมการมา เราจะได้ S จาก C ไป B มีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดเจ็ดหก เมตร ดังนั้นก็จะเป็นการสรุป ดังนั้น S จาก A ไป C จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ ลบ สิบเก้าจุดเจ็ดหก S จาก A ไป C มีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดสองสี่ เมตร อันนี้ก็เป็นคำตอบอย่าลืมนะครับว่าความเร่งที่มีผลกับความเร็วเนี่ยจะเป็นความเร่งในแนวแกนสัมผัส เห็นไหมความเร่งในแนวแกน n เนี่ยไม่มีผลเลย แต่ว่าเราสามารถเอาความเร็วในแนวแกนสัมผัสไปหาความเร่งได้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ